ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีกับบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้ก็มาพบ เจอกันกับบอนสีสวยๆบ้านป้านันนะคะ วันนี้นะคะป้านันก็จะมาแบ่งปันไซส์ใหญ่อีกนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นไม้นะคะ เป็นไม้ใหม่ๆมั่งเก่ามั่งนะคะ แต่ครองความสวยงามมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีแบบทั้งเก่าและใหม่เนาะมาแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ชมคลิปแล้วถูกอกถูกใจต้นไหนต้นอะไรชื่ออะไร ก็ถ้าแคปภาพได้ก็แคปนะคะ แคปไม่ได้ก็จดชื่อโทรหาหรือแอดไลน์ส่งภาพมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรป้านันเบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ 081 281 0775 นะคะ อันนี้ป้านันพามาชมบอนที่เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นกระถาง 12 นะคะ เพื่อนๆจ๋ากระถาง 12 เลี้ยงแบบเลี้ยงง่ายมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเลี้ยงง่ายมากเลย แต่ก่อนน้องก็อยู่ในตู้ในโดมนะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้พอนั่นปุ๊บพอใหญ่ปุ๊บป้านันก็เอาออกมาให้กัดสีอยู่ข้างนอกเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ยนางจะเป็นพวกบอนใบยาวๆนะคะ ใบยาวก้านใหญ่ก้านยาวก้านสูงนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยๆทางนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ถูกอกถูกใจไซส์ไหน ตัวไหนนะคะ บอกได้เลยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบฟอร์มกอใหญ่ๆ ก็ซื้อไป 3 กระถาง หรือว่า2 กระถางไปรวมเอาก็ได้นี่นะคะ ก็อันเนี้ยที่ไซส์ใหญ่ๆเนี่ยก็คืออยู่แค่ อันนี้จะเป็น 3 กระถางนะเพื่อนๆจ๋าถึงได้ใหญ่ขนาดนี้นะ3 กระถางรวมกัน นะคะ3 กระถางรวมกันแล้วได้ใหญ่ขนาดนี้เลย เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากได้เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆ ไปจัดบ้านประดับบ้านได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเลี้ยงบอนนี่โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ นี้ป้านันมีมาแบ่งปันกระถาง 6 นะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าอยากได้ใหญ่ๆ อย่างกระถาง 12 อย่างป้านันก็ไปรวมกอเอานะคะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ยเลี้ยงง่ายนะคะ เพราะป้านันเลี้ยงในถาดในกระมังเลี้ยงอยู่หน้าบ้านนะคะ พื้นที่ก็ไม่ได้กว้าง นางก็ชอบ แดดลำไรในร่มหรือชายคาบ้านเราก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็อยู่หน้าบ้านป้านันเนาะ เนี่ยเขาอยู่ได้ทุกสภาพอากาศนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยดูสิแดดอ่อนไม่ต้องแดดร้อยเท่าไหร่นะเนี่ยป้านันก็เลี้ยงหน้าบ้านอยู่ ตาม เด่นบ้านป้านันนี่แหละมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋า ป้านันแบบลงแปลงมั่งลงกระถางลงถาดมั่งนะคะ เลี้ยงไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เพื่อนๆจ๋าไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่ได้ยากอย่างที่เรากลัวเรากังวลนะคะ แบบบอนเนี่ยสวยงาม หลากสีสันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะเพื่อนๆจ๋าต้นแรกนะคะ กระถางแรกก็คือ น้องมีชื่อว่าซับพนมนะคะซับพนมมีลูกออกมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋ามีลูกน้อยออกมาแล้วนะคะ ลูกน้อยตามมาแล้ว1ต้นป้านันให้อยู่ที่150นะคะ แม่พร้อมลูกนะคะ สีแจ่มมากนะคะเพื่อนๆจ๋า มีแบ่งให้2กระถางนะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ป้านันมาแบ่งให้2กระถางซับพนมนะคะป้านันคัดอย่างสวยๆจึ้งๆมาให้เลยป้านันมีแบ่งให้ที่ว่าแค่ป้านันคัดมานะกระถางละ150 บาทซับพนม ต่อมาจะเป็นนายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นอันนี้ก็จะเป็น2ต้นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋ามี2ต้นในกระถางนะคะ เหมือนกันมีแบ่งปันให้3กระถางนะคะ กระถางละ150ป้านันคัดแต่ที่แบบว่ามี2ต้นมาให้เพื่อนๆนะคะ มี2ต้นมาให้เพื่อนๆทั้ง2-3กระถางเลย มาแบ่งปันให้3กระถางนะคะ นายทองเหม็น ต่อมาป้านันจะเอาอันนี้มาให้อีกนะคะ เพื่อนๆจ๋าน้องชื่อว่าพระปุนังนะคะ พระปุนัง อันนี้แค่เริ่มกัดสีนะ เพื่อนๆจ๋าน้องแค่เริ่มกัดสีนะ แต่บอนตัวนี้แตกกอดีมากนะ เพื่อนๆจ๋าไม่จำเป็นต้องผ่าเลย ขนาดยังกัดสีไม่เต็มลูกน้อยก็เกียมขึ้นแล้วนะ อันนี้ก็2ต้นเหมือนกันนะคะ ด้านหลังเขาสวยนะ เพื่อนๆจ๋าจะเหมือนออกติ่งหูนะคะ เหมือนออกติ่งนะนี่นะ ด้านหลังนะคะ นางสวยมาก ยังกัดไม่เต็มที่นะเพื่อนๆจ๋าถ้ากัดเต็มที่นางสวยมาก น้องชื่อว่าพระปุระนังนะคะ พระปุระนัง สวยงามมาก เดี๋ยวจะกัดเป็นสีชมพูเลยนะ นี่ใบเขาจะออกแบบ แหลมๆสะโพกใหญ่ๆเหมือน หางปลากระเบนเพื่อนๆจ๋าเนี่ยนางจะกัดสวยด้านป้านันโชว์ด้านหลังก่อนนะ เนี่ยใบหนาใบแข็งนะคะ เพื่อนๆจ๋ากระถางละ150มี2ต้นนะคะ มี2ต้นบางกระถางก็ลูกเริ่มออกมาแล้วนะคะ คือไม้สร้างหัวแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าไม้สร้างหัวแล้วนะคะ คัดมาให้4กระถางนะคะ วันนี้ป้านันก็จะขายแต่ต้นที่ป้านันรีวิวนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นบอนแบบสูงๆใบแหลมๆเหมือนใบหอกใบอะไรนะเพื่อนๆจ๋าความยาวเขาจะสวยมากเลยสวยใบพลิ้วเลยนะคะก้านก็ใหญ่แข็งแรงก้านเท่าก้านหลอดโป่งเลยนะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนที่แบบทรงแข็งแรงทรงสวยมากแต่งตัวตัวเองเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าน้องมีชื่อว่ารามาวตารนะคะรามาอวตารป้านันพูดไม่ถูกสักทีรามาอวตารนะคะเนี่ยยังแบบจะพลิ้วไปกว่านี้อีกนะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านันพาไปดูไอ้กระถางใหญ่เนาะ รู้สึกว่าจะพาไปดูตอนต้นคลิปแล้วนะมีแบ่งปันให้2กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋ามีแบ่งปันไว้ให้2กระถางนางยังจะกัดพลิ้วไปกว่านี้อีกนะเพื่อนๆจ๋าใบยาวมากเลยนะ ใบยาวต้นสูงสวยนะคะเดี๋ยวป้านันพาไปดูไอ้ที่กระถางใหญ่ที่ป้านัน มีไว้ตั้งแม่นะคะต่อมาน้องมีชื่อว่าพานทะเลอันนี้ก็จะกัดสีชมพูต้นคลิปป้านันพาดูแล้วนะนางจะกัดเป็นสีชมพูสวยมากอันนี้ก็แข็งแรงเหมือนกันอันนี้ก็มี2ต้นนะเพื่อนๆจ๋าป้านันก็จะคัดไอ้ที่ว่ามี2ต้นมาให้เพื่อนๆเนาะ ละ150 บาท2ต้นนะคะเพื่อนๆจ๋าคือไปแล้วใหญ่เลยเพื่อนๆก็เอาไปอัพไซส์กระถาง10กระถาง12ได้เลยนะถ้าใครอยากได้กอใหญ่ๆก็รวมไปเลยสัก2กระถาง3กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ากระถางหนึ่งเขา2ต้นอยู่แล้วนะกระถางหนึ่ง2ต้นอยู่แล้วแต่ถ้าว่าอยากได้กอใหญ่ๆเอาไปแบบโชว์หน้าบ้านเลยก็สัก2กระถางถึง3กระถางไปเลยนะคะจะได้แบบใหญ่ๆบึ้มๆกันเลยนะคะ แบ่งปันให้กระถางละ150 บาทมี2กระถางนะคะมี2กระถางมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ นี่เลยป้านันจะคัดแต่ไอ้ที่แบบสีกัดสีมาให้นะคะเพื่อนๆจ๋า ไอ้ที่ยังไม่กัดสีป้านันจะไม่คัดมาให้นะเนี่ยอันนี้ก็สองต้นในกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากนะคะ พานทะเล ต้นต่อมาอันนี้ก็จะใบยาวก้านยาวเหมือนกันน้องมีชื่อว่ารุกขเทวาบ่อน้ำพระนะคะบ่อถ้ำพระนะคะเพื่อนๆจ๋าบ่อถ้ำพระอันนี้จะเป็นสวยอากาศชมพูสะโพกใหญ่ๆเหมือนหางปลากระเบนเหมือนกันนี่สวยๆสะโพกใหญ่ๆนะคะ นี่ป้านันเอาภาคออกจากตู้มาแล้วนะเพื่อนๆท่านใดนะคะชอบต้นนี้นะเป็นบอนใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนใหม่เนาะยังไม่ล้นตลาดนะคะอันนี้จะรู้สึกว่า1ต้นนะคะเพื่อนๆจ๋า1ต้นให้อยู่ที่150 บาทเหมือนกันนะคะยังกัดสีไม่เต็มนะเพื่อนๆจ๋ายังกัดสีไม่เต็มสวยมากมีแบ่งให้อยู่ที่3กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันคัดมาที่แบบว่าไซส์เท่ากันกัดสีเหมือนกันนะคะ3กระถางกระถางละ150ถ้าใครจะเอาไปหมดนี้เลยก็ได้ไปใส่กระถางแบบใหญ่ๆเลยนะคะ มาใบยาวต่อมาอันนี้จะเป็นสีขาวใบยาวนะคะสีขาวใบยาวนี่ใครชอบโทนแบบใบยาวๆอันนี้ก็เป็นไม้ที่หายากมีจำนวนน้อยเหมือนกันแต่วันนี้ป้านันเอามาแบ่งปันให้อยู่ที่6กระถางนะคะ6กระถางกำลังกัดสีสวยๆน้องยังจะกัดไปกว่านี้อีกนะเพื่อนๆจ๋าใบยาวมากนะคะยังจะกัดไปกว่านี้อีกนะคะบอนตัวนี้ก็แตกกอง่ายนะคะเพื่อนๆจ๋าเลี้ยงง่ายแตกกอง่ายน้องมีชื่อว่ากฤษเทพมงคลนะคะกฤษเทพมงคลนะคะเดี๋ยวป้านันรวบให้ดูเนาะเนี่ยสวยมากเลยนะนางจะกัดสีขาวนะคะอันนี้ขาวสวย ขาวแหลมแข็งแรงสวยนะคะ ที่ป้านันแบบตั้งโชว์ไว้กระถางใหญ่นะคะ มีแบ่งให้6กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยทุกกระถางเนาะป้านันจะคัดมาที่แบบว่าหน้าตาแบบรุ่นเดียวกันนะคะ หน้าตาแบบรุ่นเดียวกันเลยนะคะ นี่6กระถางใบยาวๆวันนี้เป็นโทนแบบใบยาวๆซะส่วนใหญ่นะคะป้านันจะมาแบ่งปันแบบบอนใบยาวนี่อ่ะนี่โอ้ยยาวมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า นี่มือป้านันได้แค่นี้เองนะ คะ นี่ความยาวอะ สวยยาวนะคะ150 บาทนะคะ150 บาท ต่อมาอันนี้จะเป็นหงเพลิงหงเพลิงก็สวยยาวแต่ยังยาวไม่เท่า ตัวอื่นนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็จะสะโพกแบบนั่นๆสวยๆหน่อยนะกัดสีชมพูเข้มๆนะ น้องมีชื่อว่าหงเพลิงนะคะกระถางนี้เนาะ ใครชอบตระกูลที่แบบว่าใบยาวใบแหลมใบหอกมาจัดกันเลยนะคะวันนี้ป้านันก็คัดมาให้แบ่งปันนะคะให้อยู่ที่4กระถางนะคะให้อยู่ที่4กระถางก็คือรุ่นเดียวกันสวยทุกกระถางเนาะเนี่ยนางเริ่มออกลูกกันแล้วนะเพื่อนๆจ๋า บอนตัวนี้นะ แตกลูกดีมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าแตกลูกดีมากแล้วก็นางก็แข็งแรงนะคะ นางก็แข็งแรงนี่มันถึงเวลาที่จะต้องแบบเปลี่ยนกระถางหรือว่าสามารถผ่าได้แล้วนะเพื่อนๆจ๋าถ้าไม่ผ่าก็นางก็จะออกลูกแตกกออยู่นะเพื่อนๆ ใครไม่ชอบผ่าก็ให้เขาแตกกอ <coughs> มีแบ่งให้อยู่ที่4กระถางนะหงเพลิงมีแบ่งให้4กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันคัดมาแบ่งให้4กระถางเนาะ มีไม่มากนะคะมีไม่มากต่อมานะคะต่อมาอันนี้จะเป็น <coughs> มนตา มนตา อันนี้ก็สวย มนตราอันนี้น้องมีชื่อว่ามนตรามณีนะคะมนตรามณีอันนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋าอุ้ยวันนี้มีแต่บอนสวยๆนะคะเป็นบอนใหม่นะเพื่อนๆจ๋าบอนไม่ได้เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะจะเป็นบอนใหม่นะคะเป็นบอนใบแหลมใบหอกนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เนาะ สวยงามมากกัดสีแบบสวยจึ้งเลยมีแบ่งให้อยู่4กระถางนะคะมนตรามณีมนตรามณีป้านันก็ เนี่ยสวยกัดสีสวยแบ่งให้4กระถางคัดมารุ่นเดียวกันเลยนะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้คัดมาเลย แบบว่าป้านันก็จะส่งให้เป็นวันจันทร์นะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะอันนี้ป้านันแบบ เพิ่งส่งกลับมาเนาะวันเสาร์เพิ่งส่งกลับมาตอนนี้ก็จะเป็นวันจันทร์เลย นะคะเพื่อนๆจ๋าได้ส่งของให้นะคะป้านันส่งให้ปนนะ ไปรษณีย์ไทยนะคะ กระถางแรก50 บาท กระถางต่อไปบวกเพิ่ม10นะคะ เพื่อนๆจ๋ากระถาง6นะคะ กระถาง6ไซส์ใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋า กระถาง6ไซส์ใหญ่ เพื่อนๆอยากได้ต้นไหนต้นอะไรนะคะ บอกได้เลยนะคะ บอกกันได้เลยนะคะ เนี่ยป้านันก็จะเอาเลี้ยงเนี่ยไว้บริเวณบ้านอย่างนี้เนี่ย พออัพกระถางแล้วก็ เอาเลี้ยงไว้บริเวณบ้านอย่างนี้เลยเพื่อนๆจ๋า นางแข็งแรงมากเลยนะ ป้านันได้บอกไปยังพระปูนังป้านันได้บอกไปยังเพื่อนๆจ๋าอันเนี้ยกระถางละ150ตัวนี้นะแต่กอดีดีนี่เดี๋ยวก็จะกัดสีสวยๆเลยพระปุนังนะคะ มีให้อยู่4กระถางเด้ออันนี้แตกกอดีมากนะเพื่อนๆจ๋าบางกระถางแตกลูกมาแล้วนะนี่อันนี้ก็แตกลูกมาแล้วนะนี่เล็กๆเล็กๆเนี่ย แตกลูกมาแล้วนะแต่กอดีมากแล้วก็แข็งแรงมากนะคะเพื่อนๆจ๋ากัดสีออกมานี่สวยเหมือน อันนี้จะเป็นบอนกัดสีเหมือนพวกเขาเรียกอะไรนะ กัดสีเหมือนพวกซับพนมเลยเนี่ยอันนี้ก็ตอนเล็กๆก็ไม่ใช่สีนี้นะเล็กๆนี่ก็จะออกเป็นสีเขียวๆพอโตขึ้นกัดมาแบบสีแดงสีน้ำตาลเลยนะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนกัดสีเนาะวันนี้เอามาแบ่งปันพวกบอนกัดสีนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยๆทางนั้นเลยอันนี้จะเป็นบอนโบราณเราเนาะ ให้นางแข็งแรงก่อนอันนี้พวกป้านันเพิ่งเขาเรียกอะไรอัพกระถางป้านันถอนในแปลงนะเป็นบอนถอนหัวทั้งนั้นเลยนะมาอัพกระถางไว้เนาะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ามีลูกค้าที่เขาบอกว่าอยากได้3ต้นมั่ง2ต้นมั่งป้านันก็มาอัพกระถางไว้เลยพร้อมที่ สวยเมื่อไหร่แล้วป้านันถึงจะโทรบอกว่าเดินทางได้นะคะแต่ป้านันก็มีแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะอันนี้จะเป็นพวกพญาพันวังนะคะอันนี้จะเป็นไกรทอง ไกรทอง ป้านันอัพไว้แล้วไม่ได้เดินมาดูสักทีนะเพื่อนๆจ๋าอยู่ข้างบ้านเนาะนี่ไกรทองสวยมากเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ไกรทองป้านันมีหลายกระถางนะอันนี้เพิ่งแบบยังไม่ติดดีอันนี้ติดแล้วได้ใบใหม่หมดแล้วนะ ใบใหม่มาสวยเลยนี่จึ้งเลย ไกรทอง แม่ป้านันก็แบ่งปันให้ไม่แพงนะเพื่อนๆจ๋ากระถางละ150เนี่ยอันนี้ก็เริ่มกัดล่องมาแล้วนะกัดทิวกัด ล่องมาแล้วกัดเส้นมาแล้ว150 บาทเท่านั้นเองนะใครอยากได้ก็ทักมาเด้อ นี้กันอันนี้จะแดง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 เพื่อนๆจ๋าแดงแดงมีติ่งหูมานิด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 นะน้องมีชื่อว่าฟางเล่นไฟวันนี้ใบยาวๆหอกๆกันทั้งนั้นเลยนะ ฟางเล่นไฟนะคะนี่สวยๆกอใหญ่ๆกันเลยนะเดี๋ยวป้านันรวบใบให้ดูนะคะน้องมีชื่อว่าฟางเล่นไฟ กอละ2ต้นเลยนะเพื่อนๆจ๋ากระถางละ150 บาทนะคะกระถางละ150 บาทน้องมีชื่อว่าฟางเล่นไฟเอาใครอยากได้มีแบ่งปันให้5กระถางนะคะมีแบ่งปันให้5กระถางฟางเล่นไฟ มาด้านนี้กัน มาหน้าบ้านกัน อันนี้จะเป็นไก่นะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นไก่ ไก่ เดี๋ยวป้านันดูก่อน จะแบ่งมีกี่กระถาง มีกี่กระถางนะคะ ให้เลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันนี้จะเป็นไก่ฟ้าพญาลอ มี2ต้นในกระถาง แล้วอันนี้จะเป็นลูก ไม่แน่ใจว่าติดดินมาหรืออะไรนะเพื่อนๆจ๋าลูกเล็กๆนะคะ เนี่ยไม่รู้ว่าเป็น เบี้ยอะไร อันนี้ไก่ฟ้าพญาลอเอา150 บาท2ต้นฟอร์มพุ่มๆสวยๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าไก่ฟ้าพญาลอเอาใครแคปได้ก็แคปแคปไม่ได้ก็จดชื่อมานะ ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่ แก้วสวรรค์ อันนี้จะเป็นไก่แก้วสวรรค์นี่ก็สวยกัดสีสวยแล้วนะเขาเรียกว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะเพื่อนๆจ๋าไปแล้วก็ไปสวยเลยโชว์ได้เลยนะคะ ไก่แก้วสวรรค์ ก็ต่อมาอันนี้อะไรมั่งแล้วเนี่ยเพื่อนๆจ๋า1 2 3 3ต้น4ต้น อันนี้จะเป็นบอนอะไรเนาะนี่แผงๆมานี่เพื่อนๆจ๋า จะเป็นอันนี้จะเป็นพญาพันวังเอา3ต้นในกระถางเลย3 4ต้น4 4ต้น 4ต้นนะคะ ให้150 บาทสวยเลยเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากแล้วก็แข็งแรงนะคะเพราะป้านันไปดึงไอ้ที่ว่าไม้หัวอยู่ในแปลงนะคะ มารวมกอไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋าต้นนี้สวยแล้วแข็งแรงแล้วใครอยากได้ก็จัดไปเลย4ต้น150 บาทนะคะ สวยๆไปแล้วสวยเลยจัดไป ต้นนี้นะคะจะเป็น พระนารายณ์พระนารายณ์ต้นนี้มีลูกออกมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋ามีลูกแล้วนะคะมีลูกน้อยออกมาแล้ว ต้นนี้ให้อยู่ที่100 บาทให้อยู่ที่100 บาท แม่หนึ่งลูกหนึ่งนะคะ กระถางต่อมาชื่อต่อมานะคะ จะเป็นอสงไขยป้านันก็จะลืมละกระถางนี้2ต้นในกระถาง ใหญ่ๆกันเลยกัดสีสวยๆ150 บาทนะคะอสงไขยนะคะกัดสีสวยมากเพื่อนๆเอาไปนี่โชว์ได้เลยนะ เพราะว่าป้านันเลี้ยงข้างนอกนะเพื่อนๆจ๋าป้านันเลี้ยงข้างนอกนะ เลี้ยงข้างนอกแล้วนางก็จะแข็งแรงอย่างนี้แหละนะคะ กระถางละ150 บาทนะคะ กัดสีสวยงามมากเลยนะคะ เนาะ สวยๆกันทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นรัศมีเงิน รัศมีเงิน อันนี้ก็2ต้นนะป้านันไม่แน่ใจว่ามันเป็นหัวหรือว่าเป็นต้นลูกนะคะ เพื่อนๆจ๋าเอาให้อยู่ที่100 บาท รัศมีเงินนะคะ เอามาจากกระถาง4มาอัพกระถาง6แล้วนางก็แตกลูกขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเอาจัดไป100 บาทรัศมีเงิน นะคะป้านันจะคัดไอ้เศษต้นที่แข็งแรงนะคะ แบ่งปันไปนะคะเพื่อนๆจ๋า อันไหนไม่แข็งแรงป้านันก็จะเอาไว้ก่อนเลี้ยงแบบให้มันนั่นก่อนนะคะ เนี่ยอัพกระถางแล้วนางสวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้อะไรอีกเนาะ ต้นนี้น่าจะเป็นสุดรักนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาให้อยู่ที่150 บาท ด่างสวยงามมากเลย สวยงามมากเลยดูเลยนะคะ สวยด่างทุกใบนะคะ ป้านันไม่แน่ใจว่าสุดรักหรือยอดมงกุฎอะเพื่อนๆจ๋า ไม่แน่ใจว่าสุดรักหรือยอดมงกุฎนะ ไม่แน่ใจชื่อนะ แต่นางด่างสวยป้ายสวยมากจัดไปแค่150 บาทเท่านั้นแคปได้แคปมีต้นเดียวเด้อมีต้นเดียว มีต้นเดียวนะคะ มีต้นเดียวต่อมาอันนี้อะไรนะป้านันลืมชื่อนะ พรอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆจ๋าป้านันลืมชื่ออีกแล้ว พรอะไรนะเดี๋ยวดูชื่อก่อน พรพุทธะเพื่อนๆจ๋าพรพุทธะเอาอันนี้ก็ให้อยู่ที่150 บาทนะคะพรพุทธะ พรพุทธะมี2ต้นนะเพื่อนๆจ๋า2ต้นในกระถางนี่เอาใครชอบโทนแบบออกเหลืองๆด่างๆสวยๆนะคะพรพุทธะ มีแบ่งให้2กระถางนะคะพรพุทธะ150 บาท2ต้นโอ้ยกระถางนี้ล้นๆเลยเพื่อนๆจ๋ามหาเศรษฐีมหาเศรษฐีกระถางนี้ป้านันขอเด้อกว่าจะเลี้ยงใหญ่ขนาดนี้ได้นะขอ170 บาทมี2ต้นนะคะ มหาเศรษฐี ชื่อก็เพราะ มีต้นเดียวนะคะมหาเศรษฐี อสงไขยอยู่ตรงนี้มีอีกต้นหนึ่งเพื่อนๆจ๋า กระถางหนึ่ง2ต้น150 บาทไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆไปเลยใครชอบไซส์ใหญ่วันนี้นะไม่ได้เรียกว่าแพงเลยนะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ากระถางเล็กกระถาง4นิ้วป้านันขายอยู่ที่50 บาทแต่ต้นเดียวนะแต่อันนี้คือมันเป็นไซส์ตั้งแม่ไซส์ใหญ่นะเพื่อนๆได้ไปก็ไป up 10 up 12ได้เลยนะถ้าไปเปลี่ยนกระถางนะคะเพราะว่านางใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋า150อันนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่อันนี้จะใบตำหนิหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋าไม่แน่ใจว่าหลานน่ะมาเล่นหรือเปล่ามาเล่นแล้วไปตีถูกใบนะคะแต่ว่า เขาถอดใบใหม่มาแล้วนะเพื่อนๆจ๋า ให้อันนี้ก็2ต้นในกระถางให้อยู่ที่150เหมือนกัน ถอดใบใหม่มาแล้วพุ่มใหญ่ๆล้นๆเลย ป้านันทิ้งไว้หน้าบ้านน่าจะหลานน้อย มาเล่นเพราะว่าป้านันไปอยู่กลางนาอันนี้จะเป็นบอนวันศุกร์นะคะเพื่อนๆจ๋าบอนวันศุกร์อะ บอนวันศุกร์อันนี้ก็กี่หน่อเนี่ย หน่อมันขึ้นแล้วนะเพื่อนๆจ๋าหน่อมา2แล้วนะ กำลังกัดสีให้อยู่ที่150เหมือนกันบอนวันศุกร์นะคะ บอนวันศุกร์พรพุทธะอยู่ตรงนี้อีกกระถางหนึ่งนะ เอกราชยังไม่ฟื้นเพื่อนๆจ๋าปล่อยเขาถ้ายังไม่ฟื้นปล่อย อันนี้จะเป็นสายพระเนตร สายพระเนตร กระถางใหญ่มาก พอเปลี่ยนกระถางอัพกระถาง6ใหญ่ไวมากเลยเพื่อนๆจ๋า150 บาทนะ150 บาทใครอยากได้สายพระเนตรมีให้2กระถางนะคะมีให้2กระถางดูกระถางนี้สิ กัดสีสวยมาก มีแบ่งให้2กระถางเด้อ เพื่อนๆได้ไปก็ไปใส่กระถาง10กระถาง12อย่างป้านันเลยนะนู่นกระถาง12ป้านันอยู่นู้นนะ นู่น สวยมากอันนี้ก็ไปอัพกระถางได้เลยนะ บอกว่าใหญ่จริงๆนี่ดูมือป้านันเทียบนะ สองเขาเรียกเลย เนี่ยฝ่ามือป้านัน2ฝ่ามือเลยนะ สวยงามกระถางละ150นะเพื่อนๆสายพระเนตร กระถางต่อมามณีล้อมเพชรแม่นี้สวยมากนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้กำลังมาใบใหม่นะกำลังมาใบใหม่ ตอนนั้นมันอยู่ในกระถาง4ใบนี้ไปถึงอาจเหลืองนะหรือจะให้ป้านันตัดไปได้เลยนะกระถางนี้ป้านันให้100 บาท ลูกยังไม่ทันขึ้นมานะถ้าลูกขึ้นมาป้านันได้150นะ อ้าวจัดไปเลยนะเพื่อนๆจ๋า มณีล้อมเพชรแม่นี้สวยมากจึ้งมาก ต่อมาอันนี้จะเป็นหนุมานครองเมืองหนุมานครองเมือง กระถางนี้มี1ต้นแต่นาง อันนี้นางห่วงลูกนะเพื่อนๆจ๋าห่วงลูกไม่ค่อยออกลูกเลยป้านันไม่ค่อยมีจำนวนให้นะ ให้ไปอยู่ที่100 บาทให้อยู่ที่100 บาท หนุมานครองเมืองลายนางสวยนะไม่ค่อยมีจำนวนนะ อันนี้จะเป็นทรัพย์เศรษฐีเพื่อนๆจ๋าป้านันอยู่ในกระถาง12 3ต้นในกระถางโอ้ยล้นๆเลย3ต้นในกระถางหนูป้านันก็จัดไว้หนู กระถางละ3ต้น3ต้น ป้านันชอบป้านันก็จัดไว้แบบ <coughs> สวยเต็มหน้าบ้านอยู่นี่แหละ ใครอยากได้ก็มีแบ่งปันเดี๋ยวป้านันพาดู กระถาง6นะคะ ใส่ไว้เหมือนเดิม กระถาง6ทรัพย์เจริญนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ทรัพย์เจริญทรัพย์เศรษฐีนี่ โอ้ยเดี๋ยว ทรัพย์เจริญทรัพย์เศรษฐีแหม ชื่อให้สับสนป้านันก็ชอบจำสับสนอยู่แล้ว150 บาท สวยๆ อันนี้ก็สองต้นนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ถ้ากัดสีแล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะ กัดสีแล้วจะเป็นแบบนี้ ป้านันชอบสับสนเรื่องชื่ออยู่เรื่อยเด้อเพื่อนๆเรียกทุกวันก็สับเปลี่ยนชื่อ บอนสีอยู่เรื่อยเลยนะคะ อย่าถือป้านันเด้อต้องขอโทษ เปอะเปอะเปิ่นเปิ่นนะคะ หลงหลงลืมลืมได้หน้าลืมหลังนะคะ เพื่อนๆจ๋า บางทีก็ โอ้ยสงสัยเจ้าของอยู่เหมือนกันนะคะ จำผิดจำถูกนะคะ ต้องขอโทษไว้ณตรงนี้เลยนะคะ เอาละสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ป้านันเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาบอนแบ่งหน้าบ้านนี้ก่อนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ถูกอกถูกใจต้นไหน ก็ทักมาโทรมากันได้เลยเนาะทักมาโทรมากันได้เลย เบอร์ 081 281 0775 นะคะ เพื่อนๆจ๋าโทรมากัน add ไลน์มากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอลาไปก่อนกับบอนสีสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ